สวัสดีจ้า มาเด้อ มาเด้อ มาพ้อกันแล้วจ้า ส้มเปรี้ยวพากิน ชาแนลจ้าพี่น้อง มา มาจ้า มื้อนี้มีจิ้มจุ่มพี่น้อง ชาบู ผักมีแค่นี้จ้า หม้อเล็กๆ กระทัดรัด น้ำดำจ้ะพี่น้องจ้า น้ำจิ้มสุกี้จ้า ทีเด็ด ถาดบักใหญ่พี่น้อง เพิ่มเติมจ้ะ มาม่าแน่น้อยหนึ่ง เห็นบ่พี่น้อง อันนี้เนื้อเสือร้องไห้พี่น้องจ้า หมูนุ่มจ้ะ หอยแมลงภู่ ปูอัด แล้วก็ลูกชิ้นปลาพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ บ่ได้ถ่ายตอนกินเลยพี่น้องจ้า ก็เลยมาอัดคลิปสั้นๆ ให้เบิ่งนำซื่อๆ จ้ะ พาให้อยากนำพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ น้ำดำพี่น้อง ทันได้จุดเตาแล้วพี่น้องจ้า <laughs> ทันได้จุดเตา เว้าบ้านนอกคัก ทันได้จุดเตา ทันได้เสียบปลั๊กพี่น้องจ้า ทันได้เสียบ ทันได้เริ่มจ้ะ มาเด้อ ผู้ใดอยากกินนำอ่ะ เห็นชัดบ่พี่น้องจ้า คลิปสั้นๆ นะพี่น้อง ย่านคิดฮอดกันจ้า สิกินเผื่อเด้อ คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องส่ำนี้จ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อจ้า สวัสดีจ้า